ตำบักหุ่งกินแรงครับ เช้าก็ตำบักหุ่งเที่ยงก็ตำบักหุ่ง ยามมื้อแลงก็ตำบักหุ่งนะบ่มี กับข้าว ข้าวลงครัวก็ทอดไก่อะครับพี่น้อง ทอดไก่ เราก็มาเปลี่ยนเมนูแหน่ก็ตำบักหุ่งกินกับทอดไก่ แซ่บๆพอหลอกเขาลงคอยามมื้อแลง เดี๋ยวจักหน่อยเรามาลงมือกันครับ ตำบักหุ่งบ่มีหยังหลายครับบักพริก บักเขือเทศ ใส่บักเขือครับบักเขือขึ้น แล้วก็มีบักนาว แล้วมีปลาแดกแล้วก็ผงชูรสน้ำปลาเท่านั้นแหละครับ แล้วเราสิใส่ มาลุยกันเลยครับพี่น้อง เราต้องตำเคียงก่อน แล้วก็กระเทียมเนาะ เทียมลงจากสองกีบพอแล้ว เทียมลง พริกลง สามสี่ ห้า พริกลงห้าเม็ดครับ ห้าหน่วยห้าหน่วย เขาว่าต้องตำเผ็ดน้ำแรงเดี๋ยวนอนมาหลับเลย อืมแสบท้อง แล้วก็บักนาวลงครับ นาวลงเพียง เขียเทียดลงครับซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว เขียลงครับเขียขึ้น เขียกรอบแต่มันไม่สุกแล้วครับ นี่ยังแต่ละเรื่องเฮ็ดน้อยอยู่น้อยกิน ขนาดเขาเฮ็ดสู้กินก็ยังว่า บ่แซ่บหรอวะ เอา ลงไป บ่แซ่บเขาก็เฮ็ดเองเนาะ ตัวน้อยพอลี่ก็เมียนี่จากแล้ว เอา เอาน้ำปลาแดกลงครับพี่น้อง ใส่ลายไปที่เข้มเดียวเนาะ สุรสลงไป น้ำปลาลงจังหน่อย เริ่มดีเข้ม แล้วก็หยอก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 ครับ เพราะต้องตำเคียงไว้ก่อน เขาต้องเฮ็ดน้ำจิ้มไว้ก่อนเพราะน้ำมัน ยำไว้ก่อนครับ เห็นมาเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยได้จริง
เอาแช่ไปจักหน่อยครับ <coughs> ให้น้ำยำมันเข้ากันจักหน่อยแล้วเราค่อยเอาบักหุ่งลง รอแป๊บเดียว สักหาที่ นะลงมือตำเลยครับพี่น้อง อืม บักหุ่งลงครับพี่น้องลงลงลง เสียบคือเก่า บ่ได้เอาขากล้องลงมานำ
เออ เป็นอะไรแล้ววะ ไอ้ เบี้ยวเออ เออ
ครับ
อืม เฮ็ดรถเฮ็ดมันของของเราอืม เฮ็ดมันก็เป็นของเจ้าของเฮ็ดมันของเจ้าของมันของคนอื่น อยู่นำกันคน
เรียบร้อย อืม ไปได้กินบ่ไปได้กินบ่พี่น้อง
น้ำอยู่ดีมีแห้งกว่าจะเฮ็ดซอย
ตำบักหุ่งกินแรงมื้อนี้
กินข้าวแซ่บบ่ล่ะ